สวัสดีครับ พบกันเป็นประจำนะครับกับการพรีวิวฟุตบอลแบบลุงลุงนะครับ เกมนี้ครับลิเวอร์พูลจะเล่นเกม รอบรองชนะเลิศแล้วนะครับ ในศึกคาราบาวครับ หรือศึกนาแอดครับเนี่ยนะครับก็จะเล่นกันในคืนวันพุธนี้นะครับพุธที่ 10 นะครับจะเปิดแอนฟิลด์ครับต้อนรับการมาเยือนของ ฟูแล่มนะเจ้าสัวน้อยนะครับเพิ่ง เจอกันนัดล่าสุดเนี่ยในลีกนะก็ เอาชนะไปได้ 4-3 ก็ต้องบอกว่าหืดขึ้นคอนะครับสำหรับเกมนั้น เกมนี้จะแตกต่างครับสำหรับเกมคาราบาวครับ นะเราไปดู ข่าวๆนะครับความเคลื่อนไหว ของทั้งสองทีมสักนิดหนึ่งนะครับ อ่ะ ลิเวอร์พูลครับไม่ต้องพูดถึงครับตัวหลักๆนะครับก็ยังมีอาการบาดเจ็บ ในขณะที่โมซาลาห์กับเอนโดนะครับวาตารุเอนโดเนี่ยกลับไปรับใช้ชาตินะครับโจเอลมาติปครับสเตฟานไบเซติกแอนดูโรเบสันนะครับดิโก้อาคันทาราคอตัสซิมิกัสนะครับ โดมินิกโซบอสไลนะครับพวกนี้ ยังมีอาการบาดเจ็บนะครับแต่ โซบอสไลเนี่ยก็ น่าจะกลับมาซ้อมได้แล้วนะครับก็ เดี๋ยวต้องรอดูเช็คอาการกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า สามารถลงเล่น 11 ตัวจริงได้หรือเปล่านะครับในคืนวันพุธนี้ ส่วนเวอร์จิล ฟานไดค์ครับหายจากอาการป่วย กลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็น่าจะมาประจำการในแผงหลัง เช่นเคยนะครับในขณะที่ ฟูแล่มครับเตาเร่นะครับอดามาเตาเร่เนี่ยเจ็บนะครับ ทีมเดียมนะครับเจ็บนะ แล้วก็มีนักเตะที่ กลับไปรับใช้ชาติเหมือนกันนะครับอเล็กซ์อีโบบี้นะครับพวกนี้กลับไปรับใช้ชาติ เฟส ไบโลโตตูเล่นะครับก็ไปใช้ชาติรับใช้ชาตินะครับ แล้วก็คาวินบาสซี่นะฮะพวกนี้กลับไปรับใช้ชาติ เช่นเดียวกันนะครับก็ ศึกแอฟริกันเนชั่นคัพเนี่ยเตะกันที่ นู่นนะครับ เดือดร้อนมาถึงฝั่งนี้นะฮะ อ่ะไปดู head to head สักนิดนึงนะครับ5นัดหลังสุด6นัดหลังสุดนะ ของทั้ง2ทีมที่เจอกันนะครับก็ โอเคครับลิเวอร์พูลเนี่ยดูดีกว่านะครับชนะ3ใน6เกมนะครับแล้วก็เสมอกัน2ครั้ง แล้วก็แพ้ไป1ครั้งและที่สำคัญนะครับ ที่แพ้โน่นเลยตั้งแต่ปี 2001 เราแพ้ในแอนฟิลด์ด้วยนะ <laughs> ก็ หนาวๆร้อนๆนะครับสำหรับเด็กหงส์ทุกท่านแต่นาทีนี้เนี่ยฟอร์มดีนะครับเกมล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งบุกไปเอาชนะอาร์เซนอลผ่านเข้าสู่รอบ 4 ของศึก FA ครับนะครับก็ เดี๋ยวมีการจับสลากกันอีกครั้งหนึ่งนะครับโอเค เราไปดู 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนาม ของทั้ง 2 ทีมดีกว่า โอเค แน่นอนครับว่าผู้รักษาประตูเนี่ย ของลิเวอร์พูลนะครับก็น่าจะใช้อลิสันเบเกอร์นะครับแบ็คขวาก็เป็นเทนนะครับซ้ายก็เป็นโกเมส คู่เซนเตอร์ครับ ฟานไดจะจับคู่กับ โคนาเต้นะครับแดนกลางครับอลิสแมกาเลสเตอร์นะครับ ฮาวิเอเลียตแล้วก็ เคอร์ติสโจนนะฮะส่วนกองหน้าครับโจต้าที่โชว์ฟอร์มได้ดีนะครับในเกมล่าสุด จะเล่นร่วมกับหลุยส์ดีอาร์ตแล้วก็ดาวินยุนเยสนะครับก็ไปดูกันอีกครั้งหนึ่งว่าจะมีการปรับเปลี่ยนแบบไหนนะครับสำหรับเจอร์เกนคล็อปหน้า เราข้ามมาทางฝั่งของทีมเยือนบ้างนะครับผู้รักษาประตูก็เป็น แบนเลโน่นะครับขวาเป็นคัสตาเน่ซ้ายเป็นโรบิสันนะครับคู่เซนเตอร์ครับดีออฟจับคู่กับ โทซินอาดาลาบิโอโยนะครับชื่อเอาอ่านยากจริงๆนะครับ แดนกลางครับปาตินญาจับคู่กับแคนนี่นะครับตัวรุกครับใช้วิลเลียมเปเรล่าแล้วก็ คอร์โดวาลิสนะครับในขณะที่หน้าเป้าจะใช้ราอูจิมิเนสนะครับ ไปดู ผลที่คาดนะครับ ลิเวอร์พูลเนี่ย เพิ่งบุกไปเอาชนะอาร์เซนอล 2-0 นะครับเกมนี้กลับมาเล่นในแอนฟิลด์ ก็อยากจะบอกว่า ยิงให้ขาดตั้งแต่เกมแรกเลยนะเกม 2 จะได้ไม่ต้องลุ้นมากมายนะครับลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านเอาชนะ ฟูแล่มได้3-1นะคืนวันพุธ เจอกัน